หูฟังแปลภาษาที่มีฟังก์ชันตอบโต้แบบเรียลไทม์ได้ถึง 144 ภาษาทำให้การสื่อสารของเราไม่ยากอีกต่อไป และตัวนี้คือ bassproai ที่เขาดีไซน์มาเป็นหูฟังแบบ Open Ear สีสวยดูล้ำมากๆ และมาพร้อมหน้าจอดิจิตอลบอกเปอร์เซ็นต์แบตฟังก์ชันเด่นของตัวนี้เลยนะ คือสามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์ทำให้เราพูดคุยตอบโต้กับชาวต่างชาติได้แบบรวดเร็ว และเขาแปลได้แบบไม่มีdelay เลยนะ เดี๋ยวลองดู สวัสดีคุณสบายดีไหม
Hello, how are you?
เมื่อเช้าคุณกินข้าวอะไรมา
What did you eat this morning?
ไปดูหนังกันไหม
Would you like to go see a movie?
เป็นไงเจ๋งป่ะ ผมว่าหูฟังตัวเนี้ยทำให้เราสามารถตอบโต้กับชาวต่างชาติได้แบบมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยนะ แล้วเขามีโหมดต่างๆ ในการตอบโต้หรือรับฟังอย่างเดียวก็ได้ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันง่ายมาก และสามารถเลือกภาษาได้ถึง 144 ภาษา และที่สำคัญนะ ตัวเนี้ยเชื่อมต่อไวด้วยบลูทูธ 5.4 เสียงชัดทั้งตัวหูฟังและไมโครโฟนเลย แบตอึดฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง 25 ชั่วโมง สามารถเพิ่มเสียงหรือลดเสียงด้วยการสัมผัสที่หูฟัง ตัวเคสชาร์จเนี่ยมาพร้อมสายคล้องทำให้เวลาเราอยู่ข้างนอกอ่ะมันสามารถหยิบมาใช้งานได้ง่าย ๆ เลย อย่างที่ผมบอกอ่ะเป็นหูฟังที่ทำให้เราอ่ะสามารถตอบโต้กับชาวต่างชาติได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าตัวไมค์เนี่ยรับเสียงได้แม่นยำและมีความ delay น้อยมาก ใครสนใจ bassproai ตัวเนี้ยนะ ในคลิปนี้มีโปรอยู่ ลองกดดูเลยครับ